น้ำท่วมน่านหนักที่สุดในรอบ 10 ปี ท่วมเพราะอะไรและจะคลี่คลายวันไหน บอกเลยว่าสุโขทัยคือพื้นที่ที่จะท่วมต่อไป เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ ข้อมูลต่อไปนี้นะคะ เปิดเผยจากคุณชวลิตจันทรรัตน์ค่ะ กรรมการและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำจากทีมกรุ๊ป น้ำท่วมน่านในครั้งนี้มันท่วมเพราะอะไร ใหญ่ที่สุดในรอบ 30 ปีจริงหรือเปล่า ต้องบอกว่าท่วมหนักที่สุดจริง แต่หนักที่สุดในรอบ 10 ปีค่ะ เนื่องจาก 2 ปัจจัยหลักก็คือ ฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องอย่างยาวนาน อันดับแรกเป็นเพราะว่าร่องมรสุมนะคะที่พาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ ถูกความกดอากาศต่ำจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยดึงเอาไว้ ทีนี้ร่องมรสุมตามปกติแทนที่มันจะค่อยๆเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ มันกลับแช่แล้วก็ค้างอยู่พาดผ่านบริเวณจังหวัดน่านนาน และแช่ติดต่อกันหลายวัน ส่งผลให้มีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ 15 ถึง 17 จากนั้นก็คือช่วง 20 ถึง 21 สิงหาคมที่ผ่านมามันก็แช่อยู่นานเลยทีเดียวทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมต่อวัน เยอะเกิน 100 มิลลิเมตรต่อวันค่ะ ซึ่ง 100 มิลลิเมตรเนี่ยมันเป็นปริมาณที่เวลาฝนตกลงมาแล้วจังหวัดจะรับน้ำได้ แต่ว่ามันตกมาเกิน โดยเฉพาะ 20-21 ที่ผ่านมานะคะ ตกมากถึง 200 มิลลิเมตรต่อวัน ส่งผลให้แน่นอนว่าการระบายน้ำของจังหวัดเนี่ยมันไปไม่ทัน ระบายลำน้ำสาขาไม่ได้ ซึ่งจังหวัดน่านมีแค่แม่น้ำสายเดียวที่จะระบายน้ำออกก็คือแม่น้ำน่าน ระบายไม่ทันก็ไหลทะลักท่วมเลยนั่นเองค่ะ แล้วสถานการณ์น้ำจะคลี่คลายวันไหน ท่วมหนักสุดของอำเภอเมืองจังหวัดน่านคือวันที่ 25 สิงหาคมนี้ค่ะ จากนั้นต้องรอดูนะคะว่าเจ้าร่องมรสุมนี้มันจะอ่อนกำลังแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาใต้จังหวัดน่านเมื่อไหร่ เพราะว่าร่องนี้เนี่ยตามคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ น่าจะมีร่องจนถึงวันที่ 30 สิงหาคมนี้เลย ถ้ามันเคลื่อนตัวลงมาจังหวัดน่านก็จะค่อยๆคลี่คลายหลัง 25 สิงหา แต่ถ้ามันยังไม่เคลื่อนตัวลงมาค่ะ มันก็จะเข้าไปเติมน้ำในพื้นที่จังหวัดน่าน ซึ่งก็จะอาจจะทำให้รออีก 1-2 วันกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย มันจะไปบรรจบที่เขื่อนสิริกิติ์ค่ะ เป็นการเติมน้ำให้กับเขื่อนสิริกิติ์ที่ตอนนี้เนี่ยมันมีปริมาณน้ำค่อนข้างน้อยอยู่ที่ประมาณ 20% ของปริมาณน้ำใช้การในเขื่อนเท่านั้นเอง แล้วจะมีพื้นที่ไหนต้องรับน้ำท่วมต่อจากที่น่านไหมก้อนที่น่านบอกเลยค่ะว่าไม่มีแล้ว แต่ในภาคเหนือมีอีกหนึ่งจังหวัดที่ใน 1-2 วันนี้เตรียมรับน้ำท่วม นั่นคือจังหวัดสุโขทัยค่ะเป็นพื้นที่รับน้ำต่อจากน้ำเหนืออีกก้อนหนึ่งที่มาจากพะเยา แพร่ ลำปาง แล้วก็ไหลลงมาที่สุโขทัยอำเภอเมือง ต้องฝากประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ดูแลคันกั้นน้ำเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะอ่อนตัวสูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าสถานการณ์ในจังหวัดน่านจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ เพราะสิ้นเดือนนี้มรสุมนั้นมันก็น่าจะอ่อนกำลังลงแล้ว แต่อีกหนึ่งจังหวัดที่น่าห่วงคือสุโขทัย นี่เป็นแค่สถานการณ์น้ำท่วมแรกของปี 67 นี้เท่านั้น เพราะเพิ่งเริ่มต้นในส่วนของฤดูมรสุมค่ะ สุดท้ายได้คิดว่าข้อมูลนี้นะคะมันเป็นประโยชน์กับคุณโอฝากหน่อยแล้วกันค่ะ ช่วยกดไลค์กดหัวใจและกดแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยนะคะ